ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อย ทำให้มีอาการผิดปกติ เราจะมีสุขภาพที่ดี และปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติ กลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
สุขภาพดีสร้างได้ด้วยภูมิสมดุล